ได้บยากาศด้ตยหัวีดอะเออต่ไคอหัวีอะวอะนแกจะยามีมืออ่โอ้ตู่ะในรลอะคนนี่ดต่ียเว้เสีฟูรนะเสรยฟโลโยอันี่ย่เวากอลบลาบะซาอตะชิมซามอตะชิบันซากะกะชูดมันาะซาโกะชูอะคนนี้ดอันพอได้ท่อนเน้มือตะชินะ่มันาะคนนี้เดา็ดีไปท่อนเนื้เก่าบคาบเนเด้อมวยซูเดมวยซาวิวิจโซอีกว่า

โอเคสวัสด okay, ี่ะตันงยาดิยาดหมอชางารดอลี่พาโรโดได้ you, ันนากด้วยตะกขอดีะก็ไม่หลจะวะตัขอดะเออตะไคตขอดีจะเอวเอาเกจะยามีมืออ๋อดชูนี่เอดอลีอรเคนนี่ะตันยาเว้เสร็จแล้วฟนะเสร็จแล้วฟูรนและเนี่เวสกุลบด้ส่าสาชิมอสมอชิสกุชู้เมนะสกุกชูคนนี่ะ แต่พอได้ทอนนเมื่อตาชีนอตดจิบมาเนอะคนเด้อใกล้ๆดีไปทอเนี่ยปะกาว่าบะคาเบีนเนี่ยเด้อป่าวาตาจ้าเด้อมวยซูเด้อมวยซาวิวิโซโซอีกกว่าอืมไต่ไต่ไต่เมีเมียเมียโอเคคนเ้อเปกนเล็กรอเมียเมีเมื่อเราเล่บาบอลด์เลยเมียเมีโอเคเลเลยอเดอีอะพีโซเอาไว้ยามีเนี่เอาวอออะคาไม่ได้วิว่าเปนเลี้ยจเนี่ยเด้อพีโซเมีย อดีตเรากาเรก็ไม่เม้คน like da uh um> ี่ตระกตากระัตากระชั่วพลาอรไม่เปล่าเราไม่ตีเตตัวเว้าเลยยามิตัวเว้ามาขอกวายามีก็อดจิาใจลวิวิตัวจาลไม่เมคุณนี่เดี๋ยวเดียวจะมุงกอดได้กเดี๋ยวอขว่าไม่ด้วี้ออมาวยนี้มุ่กอดยามร่มเออืมมาแล้วแล้วแล้วโอเค let's go เลี้ยชมมาต้ี่เดี๋ยวเาวยให้ดปินท่าดูปินท่าด

계어 계어 아꼬라고 대우라 음 마르티노 와나음 철어 만들 비 파도르케 파도르케 음음 우이마 들리는 무아 올라 레벨라 우이야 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 Ui dao à Ui. dao mấy ông nè tao luôn đang kéo vật à ừ mà nó là cái qua đôi nó này bắt đầu là gì liệu có tao đó là cái gì ừm quít do do đi nó qua đây đó là đấy chi là thề là tên là tui à tui là

mọi người ạ nắng quê qua boudoir boudoir bù boudoir hello maya mhm đi à, mhm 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 Ừ mà mhm ừ. <laughs> mhm đi mhm qua <laughs> 嗨啊嗨啊！哦哦、嗯嗯嗯。乌鸦。乌。OK，let's go。来鸭米了，哪？来交呀。交。来鸭米，还得了鸭米哩？哥，遗憾的呢，是不是？好无聊的。一，嗯，来鸭米，哪里啊？乌鸦。 不要，等么子呀？明天我得接他去哇。我把他安他家了，伊。那我他家了没呀？嗯。你要的不啦？嗯。在那搞个萝卜伊。你，那哦，你哦，你哦，这个不啦，在那屋里吃了没呀？你毛卤菇，卤的哇。嗯，毛卤菇。你。浇水。你要的吧？爸爸家。爸爸家，你有爸爸没呀？爸爸，你有爸爸在那办了没？哎，伊卤了肉鸡。哦。呃，卤了肉鸡。你包了我，我呢？你。嗯。看不啦？

嗯，叫呢，味道呢叫。嗯哼。那那来呀？那来得瓜子儿吃没有？那来瓜子儿。那来。还叫点儿吃的，叫的酒呢？多嘟呢？若干嘞？那。这他干有啊？空吧。那若干得了哇？得了哇。我待吃吃的。哎，待呢？待来年，呀，来，呜，待来年二月几日过来吃呢？

你皮不然你咬了不啦呀？不然你咬了呢？我得我掰捏个皮了。大，味嗯，味道那个，你过来再来。嗯。哈哈哈哈哈！在哪？出去溜啊！我说的去搬米了。

เดี๋ยวจะมีอาเดี๋ยวจะเนี่ยจะ่ัวดาลนี่นอาเต้นเอ้ยมั่วแต่ที่เกรามแต่ที่ส่วนตัวเดี๋ยวเราบางคนนั่นดูเขานี่แกสนน่ดอบุญหรเออสนนนี่อืมโอเคนค้เมั่วอ่ะเร้าอ่ะเอาอ่ะเอาอ่ะนี่อะไรสุดเด้อืมอืมแต่เดีเรืงงานนัวอืมอืมอืม

野蛮多，我打起做乱吃吧。嗯，上班闲闲蛮累的。上班忙，他裤子忙。嗯嗯。妈，我还没喂呢啊，别要给喂耶。嗯。把青鱼买不？你不买。你不买，我一罗的呀那。我一罗吧，找一地罗。俺们买不的，你不买。说到我一罗的，都买不。买了我喂的，我二人的猫子呀。

โอเคนะค่ะก่ะที่เรอทชีวิตฉนเาบื่ออาเลนะแต่พ่อตวนี้ตองหยว่าพาะมุ่ด้บูดเท่านั้นไม่เ่่เชื่ตเชื่อมัเ่าะบูดเโอเคนะคนน่ะก่ชรบือตะกขี้เสาลุยนะแต่มันลูกไม่เหรอคนน่ะโอเคชี่ราบยอคนน่ะตวาเราบ้าเลขาวเราเป็นไม่กี่เราบาเลขาวล่ะแล้ววันนี้ไนะฮะขาวลวดอนีนะกันบ้กี่่น ข่าวโกังมั้งขาโแล้วก็มมาละกอดไนเลยไดนเลยก็จะมาเยอะๆก็ดขาวมาดกข่าวดมาลุกเลยล่มาลุกคนนมาลุกนจะมาเกีบ่ได้นดิบมาลุกกบ่รอดเนาะบ่รอดูหรอมมาโอ้ยยับอ้อมีคมาเปลิวเนี่ยนี่เนีตอนนี้ลุมโมเลยไอ้ลุโมีเล็กาันนี้หรอนั่นมต่พันนี้ลุ 没没爬过嘞，没回去。哎，老爸弟弟嘞？没啊，没。没弟弟，我不会。哈哈哈。现在爬过来，爬过来，老爸，我好多钱了。现在爬过来，慢慢盘点哦。OK，看看你奥达西会多少呢？会几个？咱俩奥达西能会几个呢？咩？啊？咩？你这么？会这么加麦子？我这磨，这得得丢完了就磨，然后爬一圈呢，就磨了。磨死麦子呢？哈哈哈。磨死大米，没死，收割完呢，没死，麦子。 哦，你打算出 GP 了，咱们那个。只要咱们那个几百两路不一样，这个低了的，咱们低。对吧？爷爷。哎呀，我做了，这个今年买到你，你咋搞啦啦？啊，出门了，几百两米，那 ESG，体育比赛的，体育的早卡了，老光荣了，老卡。后面呢？后面呢？今年就给了，再没给了。没啊，爷爷没发烟啊。再起啊！你过年在菩萨那里带来买不了一点，太高兴了，要再起都不行。来，爷爷呢？就诶，就没得富了，老好点啊。 เพลินเด็กนะขาวรดดนหนอนเวตาอุตสาหมือว่าเรื่องนหนึ่งมือได้เลยจิลิพาเลยลีดูเลยจะเดินเลยจิมาน่อพาหรอเดียวเท่าสุตาสอนึ่งมือเลยจี้ปอตาลิพาอุ้ยชอบหนอยจี้ปตาลิพาดูไ่าจากลจใจจจนมันึ่มือแต่นํามือเนี่ยเตะรอหลอเร่นนมือตาเลยทสี่อูออหนก็ต่เือเอากเล้โยบอ้เดนวันเลยหนึ่งอาจพช่วเลอ้กี่ท่าเลยอยู่ก่เลหลอยุเลียหรอ หาได้เลเอเมื่อออกหมอทานในพันนี้เรพันนี้ก็ูคนในเราทอพันนี้ช่วเราได้ยังไงโอเคมีอะไรปะก็มาคิด <laughs> တေ <It can cook food together> <N> ာ okay, ့ပေါ်ကလာလို့ဘီတီသွားပါဟုတ်ကဲ့မင်းသားကြီးကတော့ဗီဒီယိုဖိုင်လားချက်လဲခါဘလို့တော့နန်တီရနလေလေလေဟာဖာနေလေကူတပည့်ဝတ်ဒကြီးကတော့တပည့်လေသေလေသာထူဖရာဖာဒီမဘာသာဟေတာချိရကြမွန်းနေဟေမေပြေအောင်နဆီခော့ပွဲလဲဟဲ့ကျောက်ကချစ်ကူနအော်မြော်ပြေမင်းလည်းအပြည့်နေနာပြည့်နော်ဒါချစ်ကူအော်နာကော်လာနေမေဘူရတဲ့ချစ်ကူသားမင်းလည်းအပြည့်ဒီသူအပြည့်သမလာပေါ်ကလာဦးနေကတည်းရှို့တော့ဒူးဒူးအော်မကော်လာချောင်းရတဲ့ချစ်ကူအော်ဘလောလုပ်ဝိုင်းပွဲနဲ့ကောက်ဝါမနောပါနေနော်မကော်လာချောင်းရတဲ့ချစ်ကူလားအော် แต à, ่ส no to okay, ิเด็กๆจะท่อนนะดอด้วยนะก็บอกเอาดูมีอะเด็กๆก็ว่าใครเอาอยู่กับท่อนนะโอเคมีใจอยากมากระเจาวิดีโอไปละวั้วันดีวันดีลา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 าลาาลาลาลา